สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะมาทำขนมชูโรสนะคะ หรือที่หลายๆคนเขาเรียกว่าปาท่องโก๋สเปนนะคะ ตรงนี้ไอเคยทำแบบหลายปีมาแล้วนะคะ วันนี้อยากกินค่ะ ก็เดี๋ยวทำเลยเนาะ อัตราส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวไอจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อว่ามีใครอยากจะทำตามนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็เดือดแล้วก็ละลายเข้ากันดีแล้ว ไอก็จะปิดไฟเลยนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เราร่อนแล้วนะคะ ลงไปในของเหลวที่ยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แล้วแป้งสาลีก็จะแบบ เริ่มที่จะสุกนะคะ ขั้นตอนนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในความรู้สึกของไอนะคะ ก็คือการเอาไข่ลงไปผสมในแป้งนะคะ โดยที่เราจะค่อยๆเติมไข่ลงไปนะคะ อย่างไข่ใบนี้หนึ่งใบไอแบ่งใส่เป็นสามรอบนะคะ แล้วเวลาใส่ไข่ลงไปเราจะต้องตีไข่เนี่ยให้เข้ากับแป้งนะคะ แล้วเราต้องทำแบบอย่างรวดเร็วอะค่ะทุกคน เพื่อให้ไข่นั้นอะมันไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ
โอเค โอเค
ตอนที่บีบแป้งลงไปทอดเนี่ยไอใช้ความร้อนนะคะ อยู่ระดับปานกลางนะคะทุกคน
Churros ตัวเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตาลเพื่อโรย ก็จะมีผงอบเชยนะคะ กะเอานะคะนี่ประมาณ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำตาล ชอบหวานมากก็ใส่มากค่ะ สามช้อนชานะคะ แล้วก็ผสม เขย่า แล้วเดี๋ยวไอจะเอาขนมลงไปคลุกนะคะ เดี๋ยวไอจะ นี่คือขนมของไอนะคะ ที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจากส่วนผสมของแป้งทั้งหมดนะคะ เราได้ขนมมาประมาณหนึ่ง หนึ่งจานนะคะ หนึ่งจานพูนๆ ประมาณนี้เนาะ แต่ไอจะแบ่ง คือไม่เอาลงไปคลุกหมด เพราะว่า เราจะได้ชิมที่มันเป็นแบบ ที่ไม่มีน้ำตาลด้วย ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วไอก็จะเขย่า ประมาณนี้ นี่ก็เขย่าสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำตาลมันก็จะคลุกอยู่ทั่วๆขนมแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ พี่ขุนดูอะไร วันวันนี้เดี๋ยวจะมาชิมขนมอ่าชูโรสนะคะ ให้ทุกคน อ่าดูนะคะ ที่ไอทำนะคะ นี่เราก็หาอะไรมาตั้งขึ้นให้มันสูงๆเนาะ ตัวนี้คลุกน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้คลุกนะคะ ที่เหลือไว้หน่อยหนึ่งไม่ได้คลุก Den här det fanns ingen socker. Det här socker och kanel.
Kanel, okej. Det var något nytt.
Ja,
Jag provar utan.
men den är utan.
Prova utan först.
อ๋อ กระทะแรกตอนที่ไอทอดอ่ะ
Mm. Jättegott.
มัน มันจะยัง ไม่กรอบเท่าไหร่ อัน นี้
Smakar som eh, våffla.
พี่ขุนบอกว่ารสชาติเหมือนวัฟเฟิล ในแป้งอัตราส่วนไอบอก ไอจะบอกให้นะคะ
Det var ju ännu bättre. Kanel visste jag inte man kunde ha.
Kanel och socker.
Ja.
ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมตัวที่ เรา เคลือบน้ำตาลนะคะ
Det var ju skitbra. Varför gör du inte detta ofta?
Vem som sagt att ska <laughs> gå ner, ska minska socker. อืม อร่อยเนาะ อร่อยไหม ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันกรอบเพื่อนๆจะต้องเอาแป้งที่ผสมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไป ใส่ตู้เย็น คือให้ให้แป้งมันเย็นก่อน แต่ว่าไอ้อะ พอหลังจากที่ผสมไข่เสร็จแล้วมันแป้งมันจะยังมีความอุ่นอยู่ มันจะยังมีความนิ่มนะคะ แล้วไอเอาลงทอดเลย เพราะฉะนั้นความกรอบอ่ะมันก็เลยไม่ไม่เท่ากับที่เราซื้อกินนะคะ
Okej, en till då. Då får det räcka för mig.
พี่ขุนนะคะเพิ่งจะบอกไอว่า เดี๋ยวฉันจะต้องลดแป้งลดน้ำตาล ไอก็ทำขนมชูโรสอีกแล้ว
Det går inte att sluta.
ฮะ เมียดอ
Tack så mycket.
More please.
Oj, oj, oj. Ska jag, då får jag inte äta mer idag sen.
Du ska inte äta kvällmat.
Nej.
<laughs> จริง กาแฟร้อนมาก
Det är det sista.
ทุกคน ทำกินเองก็ได้ไม่ต้องไปซื้อ แต่อย่าทำบ่อย อืม Jag vill bjuda Gustav. Jag vet inte om han får äta sånt. Mm.
Vill du gå dit?
Hä?
Vill du gå dit? Knacka på.
Du menar den som vi har ätit redan? Nej, om vi ska göra för dem vi ska göra färdigt och så servera eller
Mm.
någon gång. ไม่ใส่น้ำตาลก็อร่อยนะ มันจะเป็นมันๆเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยมากทุกคน ไอทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเลย
Förlåt.
ขอบคุณมากค่ะพี่ขุน
ขอบคุณครับ
จะไปแล้วใช่ไหม Ska du gå nu? แต่เอาอันนี้มารวมกันแป๊ว
Ska du prata länge? Dina...
Nej, jag tänkte avsluta också.
Ja.
Jag bara provsmaka.
ป๊าด กินไปกินมาหมดครึ่งชามแล้วทุกคน
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of
อร่อยค่ะ แต่ต้องตัดใจกินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือ เอาไว้กินพรุ่งนี้ Jag ska spara till imorgon, vad tror du?
Ja, självklart.
พรุ่งนี้มันอาจจะแบบนุ่มลงไป แต่เดี๋ยวอาจจะไปใส่เอ่อเตาอบค่ะ ใส่เตาอบแป๊บหนึ่งอุ่น มันก็จะแบบกรอบขึ้นมา โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ อยากแชร์สูตรค่ะทุกคน มันทำได้ มันอร่อยด้วย ทำง่ายๆด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมไอ <laughs> หัวยุ่ง